สวัสดีครับ แอ๋วนุ แฟนเพจ มาเปลี่ยนบรรยากาศเลาะนำตลาดครับ โลละร้อยครับบักทุเรียน ผลไม้ครับ โอ้ มีฮอดตั๊กแตน เปิดโธ่
ปลาตะบัวปลาตะการตัวใหญ่ปีกเขียว อันมัน
อันนี้แม่นหยังครับนี่
มันโดนตักแตนจ้า
จักขีดนี่
สองขีดกว่าจ้า
โอ้ สองขีดกว่า
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง
จ้า
ครึ่งโล
บ่ครึ่ง
บ่ครึ่ง
เครื่องโลมันสิหาขีด
<laughs> ครึ่งโลมันห้าขีดเนาะ เออ <laughs> เอารอเบิ่งตลาดวันที่เจ็ดตุลาคม เดือนตุลาวันที่เจ็ดตุลาคมนะครับ ตลาดนัด อยู่อำเภอน้ำพอง ข้างทางรถไฟจังหวัดขอนแก่น ครับ มีทุกวันที่เจ็ดนะครับ อืม แอ๋วนุ แฟนเพจพาพี่น้องมาเลาะหาอยู่หาของกินยามมื้อเช้า อ่า ป่นขนม อืม
แม่แม่จะใช้
โอ้ ต้มเนื้อ โอ้ แต่เอ็นแจ่วเลยเนาะ
ต้มเอ็นแก้วค่ะ ตักละห้าสิบบาทจ้า
ป๊าด ขายถูก เอาต้นไม้ต้นไร่ก็มีเด้อ โอ้ ทางพี้ ต้มล้วนๆเลยทางนี้ครับ มีเครื่องล้วนๆนะครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ ตลาดนัด วันที่เจ็ด หาของอยู่ของกิน ครับ ข้าวหลาม นี่ของทะเล ข้าวหลามก็มีของกิน โอ้ ดักแด้กะละมังละห้าสิบบาทครับ บ่แม่นถาดว่าซั่นเถาะ ครับ ขายถูก ขายถูกครับ ขายถูก กุ้งสดสดร้อยแปดสิบบาท เอาไก่น้อยเป็ดแม่หมด เป็ดแม่หมดไปเลี้ยงครับ อืม ไก่อบน้ำผึ้งก็มี เออ อันนี้สเปรย์หยังน้อนี่ สเปรย์
สมุนไพรจีนจ้า
อ๋อ มีเด้อ ครับ แม่ค้าเพิ่นก็มาผสมได้ครับ อืม
เข้ามาจ้าแปลงเฮ็ดสาธุกับมี
บ่มี บ่มีค่า
นี่มีแต่เฮ็ดอันเป็นข้าวหมากไว้จ้าแต่ว่าที่บีบ้
โอ
เป็นน้ำบ่ได้เฮ็ดไว้เพราะมันมันบ่คุ้มค่ามาจ้าเขากับกระสอบละพันหกห้าสิบแล้ว
ป๊าดโธ่
เขาสันปลาตองมันแพง
อันนี้เป็นกองครับพี่น้อง อย่าลืมตลาดนัดวันที่เจ็ด อยู่อำเภอน้ำพองข้างทางรถไฟ เอาแอ๋วนุ แฟนเพจมื้อนี้พามาเลาะครับ มาเลาะตลาดยามมื้อเช้า ตลาดนัด อืม หาซื้อของกินของใช้นะครับ เป็นจัดขึ้นวันที่เจ็ดทุกเดือนนะครับ ของอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น ครับ เพื่อนๆสนใจมาเลาะตลาดเด้อ มาชมซื้อของฝากของกินของใช้ ครับ เนี่ยคนหลายครับวันที่เจ็ด โอ้ โทรศัพท์ก็หลาย อืม ลองกองครับ กระพุงละห้าสิบบาท โลยี่สิบบาทครับ ครับ มีมากหลายแนวครับหลายอย่าง ถนนนี้คนติดนะครับ หลายครับของกินของจาก เอิ้ด เนี่ยมีฮอดทองคำ งามครับเหลี่ยมยุบๆยับๆอืมครับบ่ลอกบ่ดำจำนำบ่ได้ เออฝนเริ่มลงเม็ดครับบัดนี้ เอิบ ครับ กางเกงผ้ามุ้ง อืมของกินของใช้ของอยาก มีหลายแนวครับพี่น้อง อืม คนหลายครับคนหลาย ครับเสื้อผ้างามๆ ป๊าดคนหลายพี่น้องตลาดใหญ่คัก อืม ขายบ่แพงครับ เลือกซื้อเลือกหากันได้พี่น้อง กระเป๋างามๆ
ทานเดียวก็หายใจโล่งเลยค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องได้ลองทานสมุนไพรว่านางกวัก
ครับ
ทานแล้วรู้สึกดีมีประโยชน์นะคะ ต้องการนำไปใช้ที่บ้าน ก็มาติดต่อ
ผลไม้ของกิน
เราเลยค่ะขวดเดียวใช้ได้ทั้งบ้าน เก็บไว้ได้นานเป็นปี สมุนไพรว่านางกวักใช้แล้วดีจริงๆค่ะ เชิญเลยนะคะ เชิญเลยค่ะ
อืม จื้นจักหน่อยครับฟ้าครึ้มพอดีบรรยากาศน่าย่างครับ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เสียงที่ท่านได้ฟังอยู่ในขณะนี้เป็นเสียงโฆษณาประชาสัมพันธ์
อากาศก็ดีดีซะล่ะ อืม
จากหน่วยอนุรักษ์สมุนไพรต้นไม้ใบหญ้า ที่นำมาเป็นยารักษาโรค วันนี้ได้มีโอกาสนำสมุนไพรว่านางกวัก ซึ่งสกัดมาจากสมุนไพรที่มีประโยชน์นานาชนิด
โอ้หอมห่วยๆ อือ
มาให้พ่อแม่พี่น้องได้ทดลองทานกันฟรีค่ะ
สมุนไพรบ้านนางกุรส อันนี้ขายหยังหลอดไฟ ครับ <chuckles> หลอดไฟบัดทางนี้คนคือเงียบแต่บัดว่างหั้นคนหลายเนาะ อ่า มีรองเท้าครับ ของใช้ของสอยหลายหลายของกินก็มี เออ เอ้า อันนี้ครับนี่มันผักกะแยงติบัดนี้ป๊าดโธ่
ตัดเรื่อยๆเด้อจ้าพ่ออย่าให้มันออกดอก
เออ
ปุ๋ยเคมีไปใส่กระต่ายหมด กินปลูกในน้ำได้จ้าอันนี้สามสิบบาทจ้า แม่นค่ะ
อ๋อ ป๊าดโธ่
ปลูกได้ทั้งน้ำทั้งดินจ้า
อืมคุมื้อนี้เฮ็ดสำบายเนาะ
แล้วก็มีแบบผสม แม่น
ครับจะเอาแบบกระถางมันมีหูเขาก็เอาถุงมาใส่ถุงเดียวซื้อของอยู่ของกินเขาก็ไม่รีไซเคิลก็ได้
โตโตโต ครับ
ครับก็มาใส่กระถางเงือหมอแหกแต่กระโปรงห้างเงี้ยก็ใส่แล้วก็เอานี่ไปว่างเลยครับ
อืม ครับ โอ้ ขออนุญาตขอปุ๋ยนี่เราใช้ปุ๋ยหยังพ่อค้า
ปุ๋ยชีวภาพโดยตรงเลยจ้ะ
ชีวภาพครับ
โอ้ นี่พี่น้องแนวใหม่เด้อนี่
ค่ะ
อา เทคนิคใหม่พ่อค้านี่มาแต่ไสครับพ่อค้า
มาแต่เขาสวนกวาง
แหละครับเราสิอยู่ได้ก็ญ้อนการตลาดใหม่ๆแบบนี้
ครับ
เบิ่งพ่อค้าเพิ่นครับ โอ้ สุดยอดเลยครับ เอาไอเดียเจ๋งๆ
ครับ
ความคิดเจ๋งๆครับมาพัฒนา
สังเกตเบิ่งนะครับเวลาเวลาเพิ่นหว่านปุ๋ยปุ๊บนี่ผักกะแยงมันจะออกดอกตายไปเลย
เฮ็ดเป็นเงินได้ อืม
สังสังเกตเบิ่งก็ได้
อ๋อ ก็คือส่ำไปเร่งอายุให้มันเฒ่ามันแก่ไว
แม่นครับ แม่นครับคือคือ
ไปลดลดอายุเขา
อ๋อ
คือแกเคยคุ้นเคยกับแบบว่าขี้งัวขี้ควายขี้แบบธรรมชาติมาแต่กี้หมู่ผมสมมุติผมสิได้จั่งซี้หมู่ผมก็
ครับ ก็
พยายามคือกันล่ะครับ
ก็ทดลองมาคักเนาะ
แม่นครับ
เทคนิคเพิ่นเด้อครับคันออกดอกออกดอกมานี่ เด็ดจักหน่อย
แม่นค่ะ
ครับเพิ่นก็จะปลงใหม่
ให้เด็ดเรื่อยๆค่ะ
ครับ
<coughs> เอา
นี่ครับจะปงมัน
อย่าปล่อยให้เขาออกดอก
เพิ่นจะปงขึ้นมาแบบนี้ครับนี่
ครับ
นี่ครับนี่แตกออกมามันจะได้หลายกว่าเก่านี่คือหมู่ผมเด็ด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 ออก
อ๋อ แฮ่งเด็ดแฮ่งใหญ่ครับนี่เออแฮ่งเด็ดแฮ่งแพแฮ่งหลาย
แห้งเด็ดแห้งหลาย ครับผม
โอ้ ผลไม้หมากทันหมากพุทรากรอบกรอบหวานหวานๆเออ จั่งข้าวโพดสิ ปื๊ดโธ่ นี่สอบบักใหญ่ครับ จักบาทล่ะแม่ค้า
สิบบาทค่ะ
ยี่สิบบาท บาท เอาไผ่เซ่เด้อครับหวานๆครับหวานๆครับต้มมาใหม่ๆ อ่า มุมนี้ก็มีสมุนไพรยาดีบัดเออ ฮากหวานฮากยาก็หลาย เอาสนจิตสนใจก็เอาไว้ใช้เด้อแม่ ปวดขาปวดหลังปวดเอวมาทางพี่ครับ มุมนี้อยู่ตลาดวันที่เจ็ดเนี่ยครับต่อปวดหลังปวดเอวปวดน้ำเส้นน้ำเอ็นแบบเบิ้นซ่าแบบพวกนี้มื้อนี้นวดฟรีว่าซั่นครับ หมอนวดเพิ่นนวดให้พร้อม <laughs> เอามาเราแวะมาอุดหนุนนะครับ อยู่ใต้ฮ่มซำสาไงพี่น้อง ครับร้านขายสมุนไพรก็ไปปลูกครับ มาแล้วเลาะต่อครับพี่น้อง เพื่อนๆ โอ้โอเคหลายครับท่านผู้ชมคนดูก็หลายครับ อืมหอยข้างหอยแครงนี่ครับ นี่หน่วยใหญ่ๆเปๆเลย แอ๋วนุแฟนเพจพาเพื่อนๆมาเลาะตลาดยามมื้อเช้า อยู่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นบรรยากาศยามมื้อเช้า ทุกวันที่เจ็ดของเดือนนะครับ มีตลาดนัดให้พี่ให้น้องมาจับจ่ายซื้อของใช้ของสอยของอยากของกินแม่ค้าขายบัว อืมขายฮอดมักบกครับนี่มักเพิ่มมันเถาะ <laughs> หมานบ่แม่ค้าหมานบ่ครับ อืม เอาหมดไวๆเด้ออืมครับอันนี้ขายเครื่องดื่มก็มีแว่นตาแฟชั่นครับ อืม เครื่องหนังครับ เครื่องใช้เครื่องสอยหวดเหียดครับ อืม โอ้เบิ่งหวดเบิ่งไส้ครับพี่น้องกองข้าว งามๆอืม กองข้าวบ้านบ้านเสียวที่เถิงก็มี เอามีทุกอย่างมีครบครันครับให้เพื่อนๆได้เลือกหาเพื่อนๆอย่าลืมนะครับเด้อ มีฮอดลอตเตอรี่ให้เสี่ยงโชค ครับ ครับ สาดมันเสียน้ำมัน อ่าปู เอาต่อครับต่อบัดนี้ มีดงามๆ ขายถูกๆครับสินค้า ตลาดนัด หาซื้อของอยากของกิน ของเครื่องไม้เครื่องมือไว้ท่าใช้ท่าสอย อ่าได้เทิงต้นไม้นะครับ ได้เทิงสมุนไพร
อาการปวดเมื่อยต่างๆ จะทุเลาเบาบางลง ร่างกายก็จะโปร่งโล่งสบาย เชิญเลยนะคะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ผลไม้ก็ราคาบ่แพงอันนี้ถุงจักบาทละป๊า
ยี่สิบบาทครับผม
เอาจักถุงหนึ่งครับผมเอารุ่นผสมเด้อ
ครับ ครับอะไรครับ
ผสมพันธุ์กัน
ครับผมได้ครับ
ครับ บ่ต้องแถมครับ เบิ่งก่อนเบิ่งก่อนนี่ทอดมันกรอบๆทอดกล้วยแซ่บๆครับ
ครับครับ
ครับผมขอบคุณครับ อันนี้ก็มีเห็ดเอื้อนสุดทางเอาไปเอามานี่แวะสุดทางนี่เนาะ <laughs> เออเอาอย่าลืมมาอุดหนุนลูกชิ้นทอดเด้อครับนี่เอาเห็ดเห็ดแซ่บๆเห็ดถูกๆครับ เออแม่ซื้อเห็ดเพื่อสุขภาพว้าโธ่ไปแกงไปขัวซื้อไว้แล้วซื้อเห็ดอีหลีติ
นั่นในไว้อันนั้นซื้อไว้แล้วต้องแกง้ใส่เห็ดค่ะ
โอ โอ้มีอุปกรณ์ครบเลยตัวนี้ครับอืมตอบหนึ่งอืม แล้วก็เอาอัน
แต่ผู้สาวยังอยากแง้มผู้งามๆเนาะ
แม่น เออแม่ค้าเว้าถูกเจ้าคือเว้าถูกแต่เออ เอาเอาเรียกให้แหน่หัวงามๆใหญ่ๆครับเออให้เราเรียกให้นี่ล่ะครับบรอกโคลี
เป็นเจ็ดสิบบาทค่ะ
ลดให้ก็ลดโลด
กำไรหน่อยกำไรหน่อยเลี้ยงลูกซอยกัน
<laughs> ครับผม
ส่งลูกสาวเลี้ยงซอยกัน
นั่นล่ะซั่นล่ะครับเอาเอา
เท้าเหยียดให้ตรงปวดตามข้อปวดต้นคอค่ะ ประชาที่หน่วยของเรา
แอ๋วนุแฟนเพจมื้อนี้พาเพื่อนๆมาเลาะตลาด นัดยามมื้อเช้า เป็นตลาดประจำเดือนครับ อ่าจะมีหลายแนวทั้งของใช้มากมาย อ่าทั้งของกินราคาบ่แพง ครับ ทั้งเสื้อผ้าราคาถูกๆนะครับ อ่า พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นนำมาลดแลกแจกแถมลดราคา ครับสินค้าดีมีคุณภาพ มีทั้งของใหม่อ่ามีทั้งของมือสอง ให้เลือกกันวันเถาะครับอืม อันนี้ก็ร้านขายยาสมุนไพร ครับนี่โอ้ยเบิ่งพ่อค้าครับเพิ่นอารมณ์ดี เอ่อสมกับขายสมุนไพรวันเถาะ เอาปวดขาปวดหลังปวดแอวปวดนำเส้นเป็นเมื่อยๆล้าๆนี่ครับ แวะเข้ามาร้านสมุนไพร จากหมู่บ้านงูจงอางมีชื่อเสียงมาเกือบร้อยปี โอ้เต็มมือแท้เหรอ <laughs> เออฟ้อนว่าติ อืมเอาเดี๋ยวผ่านก่อน อันนี้ขายจั่งใดน้อครับหมากอันนี้ โอ้โลละสองร้อยหน่วยงามเป็นตาแซ่บ นะครับผม มีฮอดเขียงนะครับ เบอร์ใหญ่ๆก็มี ราคาบ่แพง นะครับเคสโทรศัพท์นะครับมีครับผม อืม ครับ อาหาร นี่ครับ
ให้มันแล้วให้มันแล้วมันได้เมีย
กุ้งขายถูกๆครับ
โกโก้เลยนะคะแก้วละสิบบาทเลยค่ะนมเย็นชาเย็นเลยค่ะ
โอ้ถนนนี่ติดรถติดครับ คนแน่นเปี้ยเลย อืม
มันเป็นหาสิบแปดสิบมันไข่เสียว มันไข่เสียว
ขายห่มครับห่ม ห่มบักใหญ่
ลดราคาเพียงยี่สิบบาททุกอย่างกันเลยครับสินค้าลดราคา นะครับจะเป็นมีดบางมีดแสลงมีดบางตอนนะครับเราลดราคาเพียงยี่สิบบาทนะครับ อาจจะเป็น
เครื่องมือเครื่องใช้ครับหม้อแหกแตกกระโปะ ครับ
นะครับมีกันครบทุกแบบกันเลยครับจะเป็นเครื่องใช้ในครัวเรือน นะครับหรือว่าจะเป็น
ถุงเท้าก็มีราคาถูกๆครับ
แบบหรือว่าจะเป็นทางด้านพลาสติกนะครับ ตะกร้าเล็กตะกร้าใหญ่ตะกร้าใส่เสื้อผ้านะครับตะกร้ามีกันครบทุกแบบกันเลยครับสินค้าลดราคา ออกไปเรื่อยๆเพื่อหากันเอานะครับสินค้าจากโรงงานนะครับเรา